สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดู เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังให้คุณฟังสำหรับคนที่ไม่ต้องการฟังการสปอยก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! สวัสดีครับ ผมจ๊ะนะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง มันเป็นตอนหนึ่งจากซีรีส์เรื่อง The Amazing Story ที่ออกฉายทาง Apple ที วี เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่เขาบังเอิญย้อนเวลากลับไปในอดีตเมื่อร้อยปีที่แล้ว เขาได้ไปเจอกับหญิงสาวคนหนึ่ง ทั้งคู่ตกหลุมรักกัน จนกระทั่งเขาได้กลับมาในเวลาปัจจุบัน เขาบอกเล่าเรื่องราวของเธอให้เพื่อนๆฟัง แต่ไม่มีใครเชื่อสิ่งที่เขาพูดเลย แล้วเรื่องราวของเขาจะจบลงยังไง ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละหนึ่งไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่สองพี่น้องแซมและโรเจอร์นะครับ พวกเขามีอาชีพเป็นช่างซ่อมแซมบ้าน และวันนี้พวกเขาต้องมาบูรณะบ้านหลังเก่าหลังหนึ่งที่มันได้ถูกสร้างมาร้อยกว่าปีแล้ว เจ้าของบ้านต้องการให้บ้านหลังนี้ออกมามีสภาพเหมือนเดิม และพอทั้งสองคนเปิดประตูเข้ามาในบ้าน พวกเขาก็เดินสำรวจไปรอบๆ พอขึ้นมาที่ชั้นบน โรเจอร์ได้ลองเปิดสวิตช์ไฟดู แต่ว่าไฟมันก็ไม่ติด พวกเขาก็เลยพากันไปที่ชั้นใต้ดินของบ้าน เพราะว่าที่นั่นน่าจะมีตู้เบรกเกอร์ตัดไฟอยู่ และพอสับเบรกเกอร์นะครับ ไฟก็ได้ติดขึ้นมา โรเจอร์ก็บอกว่าที่นี่น่ะเป็นเหมือนเครื่อง time machine ย้อนเวลาเลย เพราะทุกอย่างในนี้มันดูเก่าไปหมด แล้วพวกเขาก็ไปเจอเข้ากับเครื่องวัดความกดอากาศอันหนึ่งนะครับ ที่มันติดอยู่ที่ต้นเสา มันน่าจะถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเก้า แล้ว แล้วตอนนั้นเอง โทรศัพท์ของแซมก็มีข้อความเข้า เพราะว่าเขาได้นัดสาวออกไปเดท และสาวเจ้าก็ตอบตกลงซะด้วย เขาก็เลยบอกกับโรเจอร์ว่าเขาจะขอตัวกลับก่อน และจะกลับมาทำงานในวันรุ่งขึ้นอีกทีหนึ่งและพอเช้าวันต่อมา หญิงสาวก็ได้ขับรถมาส่งแซมที่บ้านหลังนี้ ส่วนโรเจอร์ก็รอเขาอยู่ก่อนแล้ว พวกเขาเริ่มทำงานซ่อมบำรุงส่วนต่างๆของบ้าน ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปทำงาน จนเวลาผ่านไปจนถึงช่วงเย็น ขณะที่แซมกำลังงัดผนังห้องอยู่นะครับ เขาก็ไปเจอกับช่องลับเข้า และภายในนั้นก็มีกล่องเหล็กอยู่ใบหนึ่ง เขาบอกกับโรเจอร์ว่าพวกเราอาจจะเจอสมบัติก็ได้ แต่ว่าพอเปิดกล่องเหล็กออกมาดู มันมีเพียงแค่ไม้ขีดไฟที่เป็นของบาร์แห่งหนึ่ง กับรูปภาพของหญิงสาวคนหนึ่งที่อยู่ในชุดแต่งงาน แซมมองภาพของเธอแล้วก็รู้สึกประทับใจ เขารู้สึกคุ้นเคยกับผู้หญิงคนนี้ ก็เลยเก็บรูปภาพใบนั้นเอาไว้ แล้วตอนนั้นเองมันก็ได้มีสัญญาณเตือนภัยว่าพายุกำลังจะเข้ามา ทั้งคู่ก็เลยรีบวิ่งไปเก็บเครื่องไม้เครื่องมือกลับเข้ามาไว้ในบ้านนะครับ ลมข้างนอกมันพัดแรงมาก จนทำให้ไฟฟ้าทั้งบ้านดับ แซมก็เลยบอกว่าเขาจะไปดูที่ตู้เบรกเกอร์เอง และทันทีที่เขาสับเบรกเกอร์ลง มันก็เกิดเสียงดังขึ้นมาเขาต้องเอามือมาปิดหูจากเสียงนั้น เข็มวัดที่เครื่องวัดความดันอากาศก็มีการเคลื่อนไหวด้วย และพอทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ แซมก็วิ่งกลับไปหาโรเจอร์ แต่พอเขามองไปทั่วบริเวณบ้าน ตอนนี้บ้านมันอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้แล้ว ข้าวของเครื่องใช้ไม่อยู่เต็มบ้านไปหมด แต่เหมือนว่าบ้านหลังนี้จะแต่งบ้านย้อนยุคกลับไปเป็นร้อยปี ตอนนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งกำลังร้องเพลงแล้วก็เล่นเปียโนแซมก็เลยเดินตามเสียงนั้นไปจนไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่แต่งตัวย้อนยุคแซมนั้นงุนงงมากนะครับว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนกันแน่ส่วนหญิงสาวคนนั้นก็ตกใจเหมือนกันนะครับที่เห็นคนแปลกหน้าเข้าในบ้านของเธอแซมพยายามอธิบายให้เธอฟังว่าเขากับน้องชายน่ะมาซ่อมบ้านหลังนี้แล้วมันก็เกิดพายุทำให้ไฟดับพอไฟติดเขาก็มาเจอกับเธอแซมพยายามวิ่งหาโรเจอร์จนทั่วบ้านแต่ว่าก็หาไม่เจอส่วนหญิงสาวก็ไปเอาปืนมาขู่เขานะครับเพราะว่ากลัวว่าแซมจะบุกเข้ามาทำร้ายเธอแล้วตอนนั้นเองหญิงสาวก็ได้มองเห็นรถม้าที่แม่ของเธอกำลังนั่งมาว่ามันกำลังใกล้จะถึงบ้านแล้วเธอก็เลยบอกให้แซมรีบออกไปจากบ้านของเธอเดี๋ยวนี้ก่อนที่แม่จะมาเห็นเข้าแล้วพอแม่เข้ามาในบ้านแม่ก็ถามว่าเธอคุยกับใครอยู่เธอก็บอกว่าเปล่าเธออยู่บ้านเพียงคนเดียวแล้วแม่นะครับก็ได้เอาชุดแต่งงานมาให้เธอเพราะว่าในอีกไม่กี่วันเธอจะต้องไปแต่งงานกับวิลเลียมเศรษฐีคนหนึ่งที่เพิ่งเสียภรรยาไปแล้วในเย็นวันนี้ก็จะมีงานเลี้ยงฉลองพิธีหมั้นของเธอด้วยทางด้านแซมนะครับพอเขาออกมานอกบ้านเขาก็มองไปที่รถม้าที่จอดอยู่หน้าบ้านก็รู้สึกแปลกใจมากว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนกันแน่แล้วโรเจอร์ก็ยังหายตัวไปอีกพอเขาเดินเข้าไปในเมืองก็ไปเจอกับบ้านเมืองที่ย้อนยุครถยนต์โบราณวิ่งตามท้องถนนที่เป็นดินโคลนจนเขาได้ไปหยุดอ่านป้ายที่แปะอยู่หน้าร้านเหล้าแห่งหนึ่งเขาก็เลยรู้ว่าตอนนี้ตัวเขากำลังอยู่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ส่วนทางด้านหญิงสาวนะครับเธอก็มานั่งเซ็งๆที่ชั้นใต้ดินพร้อมกับเปิดแผ่นเสียงของศิลปินคนโปรดฟังที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเธอไม่เต็มใจที่จะไปแต่งงานกับวิลเลียมเธอไม่ได้รักเขาเลยแต่ว่าทางบ้านของเธอกำลังมีปัญหาทางด้านการเงินอยู่แม่ก็เลยอยากให้เธอแต่งงานกับพวกเศรษฐีเพื่อจะได้เอาเงินเป็นค่าใช้จ่ายที่บ้านได้บ้างความฝันของเธออยากจะเป็นนักร้องเธอก็เลยร้องเพลงตามแผ่นเสียงนั้นอย่างมีความสุขแต่ว่าสักพักแม่ก็ตามลงมาที่ชั้นใต้ดินนะครับแล้วบอกให้เธอปิดเพลงพวกนั้นซะแม่จะเอาแผ่นเพลงพวกนี้ไปทิ้งแล้วตอนนั้นเองแซมก็ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งเขาบอกกับแม่ไปว่าเขาเป็นเพื่อนกับหญิงสาวคนนั้นและแผ่นเสียงพวกนี้ก็เป็นของเขาเองหญิงสาวก็เลยเล่นตามน้ำไปด้วยนะครับเธอบอกว่าพวกเราเป็นเพื่อนกันที่โรงเรียนการแพทย์แม่ก็เลยส่งแผ่นเสียงพวกนั้นคืนแซมไปและพอแม่ออกไปแล้วทั้งสองคนก็ได้แนะนำตัวกันหญิงสาวคนนี้เธอมีชื่อว่าเอเวอร์ลีนเอเวอร์ลีนก็บอกว่าเธอเป็นหนี้บุญคุณแซมมากที่มาช่วยไม่ให้เธอต้องเสียแผ่นเสียงพวกนี้ไปแซมก็บอกว่าในห้องใต้ดินเนี่ยมีพวกประตูกลหรือว่าประตูลับอะไรบ้างหรือเปล่าเพราะว่าตัวเขาอะมาจากอนาคตเขาอยากจะกลับบ้านพอเอเวอร์ลีนได้ฟังแบบนั้นนะครับเธอก็หัวเราะออกมาแซมก็เลยจะหยิบมือถือของเขาเอามาให้เธอดูแต่ว่ามันก็หายไปไหนแล้วไม่รู้แต่เขาจำได้ว่าเขาเจอรูปหญิงสาวใบหนึ่งตอนที่กำลังซ่อมบ้านอยู่เขาก็เลยเอารูปออกมาให้เธอดูและหญิงสาวที่อยู่ในรูปถ่ายใบนั้นก็คือเอเวอร์ลีนนั่นเองแล้วนั่นก็เลยเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้เอเวอร์ลีนเชื่อในสิ่งที่เขาพูดออกมาเพราะว่าตัวเธอน่ะยังไม่เคยถ่ายรูปนี้มาก่อนเธอแปลกใจว่ารูปนี้มันมาได้ยังไงเธอก็เลยเต็มใจจะช่วยเขาให้กลับไปยังที่ที่เขาจากมาให้ได้ แล้วแซมก็ได้ถามถึงเครื่องวัดแรงดันอากาศ เพราะตอนที่มีเสียงดังตอนเกิดพายุ เขาเห็นเข็มวัดมันเคลื่อนไหวด้วย เอเวอลินก็บอกว่าบ้านหลังนี้ปู่ของเธอเป็นคนสร้างขึ้นมา แล้วเธอก็จะพาแซมไปเจอกับคุณปู่เพื่อพูดคุยกัน ที่งานเลี้ยงพิธีหมั้นของเธอในเย็นนี้ และที่งานเลี้ยงนะครับ เอเวอลินก็ได้แนะนำแซมให้รู้จักกับปู่ ทั้งคู่พูดคุยกันถึงห้องหลบภัยใต้ดินที่บ้าน ที่มันน่าจะมีเครื่องวัดแรงดันอากาศอยู่ด้วย แต่ว่าปู่ก็ยังไม่ทันได้ตอบอะไร เฮนรี่เพื่อนของปู่ก็บอกว่า ถ้าตอนเกิดพายุอ่ะแรงดันอากาศมันจะมากกว่าปกติ ถ้าอยู่ในห้องใต้ดินพวกนั้นน่ะจะทำให้หูอื้อได้ แล้วตอนนั้นเองวิลเลียมคู่หมั้นของเอเวอลีนนะครับก็ได้พูดกล่าวขอบคุณทุกคนที่มาในงานนี้ แล้วก็ได้เชิญเอเวอลีนไปเต้นรำด้วย ระหว่างที่เต้นรำกันอยู่ วิลเลียมก็บอกว่าเขาจะให้ช่างภาพมาถ่ายรูปเอเวอลีนในชุดเจ้าสาว เพื่อเก็บเอาไว้ให้ลูกให้หลานดูในอนาคต นั่นก็เลยทำให้เอเวอลีนนะครับนึกถึงรูปภาพที่เธอได้ดูจากแซม นั่นยิ่งทำให้เธอเชื่อจริงๆแล้วว่าแซมเป็นคนที่มาจากอนาคตจริงๆ นั่นก็เลยทำให้หลังจากงานเลี้ยงเลิกนะครับแซมกับเอเวอลีนก็ออกไปเดินเล่นด้วยกัน เธอถามเขาว่าอนาคตมันเป็นยังไงมั่ง แซมก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะครับเขาก็เลยเล่าเรื่องอาหารให้เธอฟัง ว่าพวกเราอ่ะสามารถสั่งอาหารจีน อาหารญี่ปุ่น อาหารอิตาเลียนมากินได้ง่ายๆเลย ส่วนเรื่องการฟังเพลง ในอนาคตเราก็จะมีลำโพงที่เราติดไว้ได้ทั่วบ้าน เราจะได้ยินเสียงดนตรีทุกที่ทุกเวลา เอเวอลินได้ฟังแบบนั้นก็อึ้งไปนิดหน่อยนะครับ เธอบอกว่าเธออยากจะไปอยู่ในอนาคตด้วยเหมือนกัน เพราะเธอชอบเสียงเพลงมาก และสักพักพวกเขาก็เดินไปเจอกับบาร์แห่งหนึ่งนะครับ แซมรู้สึกคุ้นๆกับชื่อบาร์แห่งนี้มาก ทั้งคู่ก็เลยเดินเข้าไปข้างในด้วยกัน และที่นั่นมันก็มีการแสดงดนตรีบนเวที เอเวอลินรู้สึกตื่นเต้นมาก ตอนนั้นเองแซมก็ได้เห็นไม้ขีดที่มีตราของบาร์แห่งนี้ เหมือนกับที่เขาเจอในกล่องตอนที่เขาซ่อมบ้าน เขาก็เลยหยิบมันมาเก็บไว้อันหนึ่ง จากนั้นทั้งคู่ก็ออกไปเต้นรำด้วยกันอย่างมีความสุข เหมือนกับช่วงเวลาณขณะนี้เป็นของพวกเขาทั้งสองคน และพอนักดนตรีเล่นเพลงจบนะครับ พวกเขาก็อยากเชิญแขกขึ้นไปร้องเพลง เอเวอลีนก็เลยขึ้นไปโชว์ความสามารถของเธอ เหมือนเธอกำลังทำตามความฝัน แม้ว่าในตอนแรกเธอจะประหม่านะครับ แต่พอเธอร้องเพลงจนจบ คนดูก็ส่งเสียงเชียร์กันยกใหญ่ เธอตื่นเต้นมาก แต่ทว่าพอออกมาจากบาร์แม่ของเธอก็มาตามเธอกลับบ้าน บอกว่าลูกสาวทำตัวไม่เหมาะสม เพราะการที่ออกมาเที่ยวกลางคืนกับผู้ชายเพียงสองต่อสองทั้งที่ตัวเองมีคู่หมั้นอยู่แล้วอ่ะเป็นเรื่องที่น่าอับอาย แซมก็พยายามอธิบายนะครับ แต่แม่ก็ไม่ฟังเขาเลยเช้าวันต่อมาแซมก็ได้มาหาเฮนรี่เพื่อนของปู่เพื่อพูดคุยเรื่องสภาพอากาศในห้องใต้ดินต่อให้จบแซมอยากจะรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ความกดอากาศในห้องใต้ดินน่ะมันจะทำให้หูอื้อได้อีกเพราะเขาคิดว่าถ้าเกิดสภาพอากาศแบบนั้นอีกครั้งมันจะทำให้เขากลับไปยังอนาคตได้เฮนรี่ก็เลยหยิบเครื่องวัดแรงดันอากาศมาให้เขาดูแล้วบอกว่าพวกพายุที่เข้าโจมตีหมู่บ้านของเราในช่วงหลังๆเนี่ยน่ะมันเป็นพายุที่รุนแรงมากมันอาจจะทำให้แรงดันที่ห้องใต้ดินสูงจนทำให้หูเราอื้อได้พายุพวกนี้จะใช้เวลาสองอาทิตย์กว่าจะสงบลงมันจะพัดเข้ามาเป็นช่วงๆและรุนแรงขึ้นได้อย่างฉับพลันแล้วนี่มันก็เล่นงานพวกเรามาได้หนึ่งอาทิตย์แล้วเหลือเวลาอีกไม่ถึงอาทิตย์ก่อนที่มันจะหายไป แล้วพอคุยกันจบนะครับแซมก็อยากได้เครื่องวัดแรงดันอากาศอันนี้เพราะเขาจำได้ว่าเครื่องวัดอันนี้มันเคยอยู่ที่ชั้นใต้ดินที่บ้านของเอเวอร์ลีนมาก่อนตอนที่เขาลงไปสับเบเกอร์เขาก็เลยเสนอว่าจะช่วยงานเฮนรี่โดยไม่เอาค่าแรงเลยเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนต่อมาแซมก็ได้มาหาเอเวอร์ลีนเธอกำลังเก็บเสื้อผ้าเพื่อจะหนีไปจากบ้านเธอไม่อยากแต่งงานกับวิลเลียมแซมบอกเธอว่าเขารู้แล้วว่าจะกลับไปในอนาคตได้ยังไงเพราะเขาเพิ่งไปคุยกับเฮนรี่มาเขาก็เลยชวนเธอหนีไปอนาคตกับเขาด้วยไปอยู่ที่นั่นด้วยกันในปี สองพันสิบเก้า ถ้าคุณมากับผมนะคุณจะได้เจอทุกอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังที่นี่ไม่ใช่ที่ของคุณคุณก็รู้ดีขอแค่ให้ถึงเวลาที่พายุเข้าจนความกดอากาศที่ห้องใต้ดินสูงมากพอแซมมั่นใจว่าพวกเราจะต้องกลับไปได้อย่างแน่นอนพร้อมกับหยิบเครื่องวัดแรงดันอากาศที่ได้จากเฮนรี่ออกมาให้ดูเขาบอกว่าเขาเคยเห็นเครื่องนี้มาแล้วแล้วตอนนี้เขาก็จะเป็นคนเอาเครื่องนี้ไปติดที่ห้องใต้ดินในบ้านของเธอเองทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็นชะตาที่คุณจะต้องกลับไปกับผมทางด้านเอเวอร์ลีนเองนะครับเธอก็เริ่มมีใจให้กับแซมแล้วตั้งแต่ตอนที่เต้นรำด้วยกันเมื่อคืนนี้เธอก็เลยโผล่เข้าไปจูบเขาและตอบตกลงว่าเธอจะไปกับเขาด้วยแต่ว่าพวกเราก็ต้องจากไปก่อนที่งานแต่งงานของเธอจะเริ่มขึ้นในอีกไม่กี่วันนี้ จากนั้นแซมก็ได้เอาเครื่องวัดความดันอากาศนะครับไปติดตั้งที่ชั้นใต้ดินของบ้านแล้วออกไปทำงานกับเฮนรี่ทุกวันเพื่อรอว่าเมื่อไหร่พายุจะเข้ามาสักทีส่วนตอนกลางคืนก็แอบมาเจอกับเอเวอร์ลีนทั้งคู่ตั้งตารอพายุอย่างใจจดใจจ่อด้วยกันแล้ววันหนึ่งที่บ้านของวิลเลียมก็มีช่างภาพมาถ่ายรูปของเอเวอร์ลีนในชุดเจ้าสาวแต่ว่าเธอมีสีหน้าไม่ค่อยดีนักจนวิลเลียมต้องบอกให้เธอยิ้มออกมาและตอนนั้นเองนะครับฟ้าก็ได้ร้องขึ้นฝนตกกระหน่ำลงมาอย่างรุนแรงเอเวอร์ลีนรีบขอตัวจากช่างภาพวิ่งกลับไปที่บ้านของตัวเองที่มีแซมรออยู่แล้วทั้งคู่วิ่งลงไปชั้นใต้ดินของบ้านด้วยกันมองไปที่เข็มของเครื่องวัดแรงดันอากาศเข็มมันยังไม่ขยับแต่ทว่าตอนนั้นเองวิลเลียมและลูกน้องก็ตามลงมาพอดีเอเวอร์ลีนบอกว่าการแต่งงานนี้มันเกิดขึ้นเพราะเรื่องเงินเท่านั้นคุณจะบังคับให้เธอแต่งงานไม่ได้แต่วิลเลียมก็ไม่ฟังอะไรเลยนะครับบอกให้ลูกน้องจัดการแซมแล้วก็พาตัวเอเวอร์ลีนออกไปและพอทุกคนออกไปกันหมดแล้วเข็มของเครื่องวัดก็ได้ขยับเพราะว่าแรงดันอากาศมันสูงพอแซมได้ยินเสียงบางอย่างแล้วก็มีอาการหูอื้อและพอเขาได้สติกลับมาอีกครั้งก็พบว่าตัวเองได้กลับมาที่เวลาปัจจุบันแล้ว แซมพยายามอธิบายให้น้องชายฟังว่าเขาได้ย้อนกลับไปอดีตมาเขาพิสูจน์โดยหยิบไม้ขีดไฟของบาร์ที่ได้หยิบติดตัวมาด้วยเอามาให้โรเจอร์ดูแต่ไม่ว่าจะพูดยังไงนะครับโรเจอร์ก็ไม่เชื่อเขาอยู่ดีโรเจอร์บอกว่าแซมอะลงไปที่ชั้นใต้ดินเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นแล้วก็บอกว่าให้เก็บของแล้วกลับบ้านกันได้แล้วแต่ว่าแซมก็ยังไม่ยอมกลับนะครับเขาจะหาทางกลับไปอดีตให้ได้อีกครั้งเพื่อไปช่วยเอเวอร์ลีนเขาได้ขอยืมมือถือของโรเจอร์และก็สายชาร์จเพราะว่าเขาอาจจะค้างอยู่ที่นี่และหาวิธีกลับไปยังอดีตให้ได้จากนั้นแซมก็ได้หาข้อมูลพายุที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยสิบเก้า จนพบรายชื่อของผู้เสียชีวิตและสูญหาย และในรายชื่อพวกนั้นก็มีรายชื่อของเอเวอร์ลีนรวมอยู่ด้วย เขาถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาเลย แล้วเช้าวันต่อมาแซมก็ยังไม่มีกระจิตกระใจจะทำงาน ปล่อยให้โรเจอร์ทำงานอยู่คนเดียว เขาหาข้อมูลต่อ และดูว่าเมื่อไหร่จะมีพายุที่รุนแรงเข้ามาอีก จนโรเจอร์รู้สึกเป็นห่วงนะครับ เขาเข้ามาพูดกับพี่ชาย บอกให้พี่ชายเลิกล้มความคิดที่จะกลับไปอดีตได้แล้ว เพราะมันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อ แต่ว่าตอนนั้นเอง มันก็ได้มีเสียงหวูดเตือนภัยดังขึ้นว่าพายุกำลังจะเข้ามา แซมรีบวิ่งไปที่ชั้นใต้ดิน ตาจ้องมองไปที่เข็มของเครื่องวัดความกดอากาศ แล้วบ่นกับตัวเองว่าเร็วๆเข้าสิ ขยับได้แล้ว แล้วพอเข็มมันเริ่มขยับนะครับแซมก็หูอื้ออีกครั้ง พอได้สติมาเขาก็รีบวิ่งขึ้นไปด้านบน พอเปิดประตูออก เขายังอยู่ที่บ้านหลังเดิม แต่ทว่าทุกอย่างในบ้านมันดูใหม่และล้ำยุคไปมาก เขาเดินสำรวจบ้านด้วยความแปลกใจ จนเขาไปเจอเข้ากับรูปภาพรูปหนึ่งที่มันแขวนอยู่บนผนัง มันเป็นภาพของนักร้องชื่อดังที่ชื่อว่าเอเวอร์ลีนพอตเตอร์ที่ทำการแสดงสดบนเวทีในปี สองพันสามสิบสี่ ที่นิวยอร์ก ตอนนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงร้องเพลงดังออกมาจากห้องห้องหนึ่ง เอเวอร์ลีนกำลังพาลูกชายเข้านอนพร้อมกับร้องเพลงกล่อม เธอตั้งชื่อลูกชายคนนี้ว่าแซม และตัวแซมเองที่แอบมองสองแม่ลูกคู่นั้นอยู่ถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาเลย เขาไม่อยากทำลายบรรยากาศดีๆของสองแม่ลูกนะครับ ก็เลยวิ่งกลับลงไปที่ชั้นใต้ดินอีกครั้ง ซึ่งเข็มของเครื่องวัดความดันอากาศอ่ะมันก็ยังคงขยับอยู่พอได้สติคืนมา แซมก็กลับมาอยู่ในเวลาปัจจุบัน โรเจอร์ลงมาหาเขาพอดี แซมก็โทษว่าโรเจอร์ต้องไปทำอะไรกับเครื่องวัดความกดอากาศแน่ๆ เพราะว่ามันพาเขาไปยังอนาคตแทนที่จะเป็นในอดีต แซมบอกว่าเขาไปอนาคตมา เขาเห็นว่าเอเวอร์ลีนยังมีชีวิตอยู่และก็มีลูกชายด้วย โรเจอร์ที่ได้ฟังแบบนั้นก็เริ่มเป็นห่วงแซมมากขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็อยากจะพาแซมไปพบกับหมอแซมก็ตกลงตามนั้นนะครับว่าจะไปหาหมอ แต่ว่าเขาก็อาศัยจังหวะที่โรเจอร์เผลอปิดประตูห้องใต้ดิน แล้วกลับลงไปจ้องมองเครื่องวัดความกดอากาศอีกครั้ง และครั้งนี้เขาก็ได้กลับไปยังอดีตจริงๆ มันเป็นวันที่มีพายุเข้า จนน้ำมันได้ไหลท่วมมาที่ห้องใต้ดินแล้ว เขาวิ่งตามหาเอเวอร์ลินไปจนทั่วแต่ก็ไม่เจอเธอเลย เขาก็เลยวิ่งไปที่บ้านของวิลเลียมทันที และพอได้เจอกันแล้ว ทั้งคู่ก็พากันกลับมายังห้องใต้ดินที่บ้านของเอเวอร์ลินอีกครั้ง แต่ว่าน้ำมันก็ได้ไหลมาท่วมจนสูงมากแล้ว พวกเขารีบลงไปด้านล่าง แต่ว่าโชคร้ายนะครับ แซมถูกคานไม้หล่นมาทับขาเอาไว้ เขาขยับไม่ได้ เขาบอกให้เอเวอร์ลีนไปจากที่นี่ เพราะในอนาคตเธอจะได้เป็นนักร้องชื่อดัง เขาได้ไปเห็นเธอมาแล้ว และเธอก็จะมีลูกชายที่ตั้งชื่อว่าแซมด้วย เอเวอร์ลีนก็ไม่อยากจะไปนะครับ แต่ไม่ว่ายังไง แซมก็ยังยืนยันที่จะให้เธอไปให้ได้ เอเวอร์ลีนบอกว่าฉันไม่อยากจะได้อนาคตโดยที่ไม่มีคุณอยู่ด้วย เธอพยายามขยับคานไม้ที่ทับขาแซมเอาไว้ แต่มันก็ไม่ได้ผลจนเธอพลัดตกน้ำลงไป แซมได้บอกรักเธอและปล่อยให้เธอจากไป ทางด้านโรเจอร์นะครับเขาก็เป็นห่วงแซมมาก เขาทุบประตูห้องใต้ดิน แต่พอประตูถูกเปิดออกมา เขาก็ได้เจอกับเอเวอร์ลีนที่ตัวเปียกชุ่ม โรเจอร์จำได้ว่าเธอคนนี้ก็คือหญิงสาวในรูปถ่ายที่แซมเคยเอามาให้เขาดู เอเวอร์ลีนก็เลยเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้โรเจอร์ฟังอีกครั้ง จนโรเจอร์เริ่มเชื่อเรื่องที่แซมเคยบอกโรเจอร์บอกกับเอเวอร์ลีนว่าแซมอ่ะรักคุณมาก เขาเล่าเรื่องของคุณให้ผมฟัง วิธีการพูดของแซมอ่ะมันบ่งบอกว่าเขาอ่ะรักคุณมากแค่ไหน ผมไม่เคยได้ยินเขาพูดจาแบบนี้มาก่อนเลย เขาพูดแต่เรื่องการร้องเพลงและแผ่นเสียงที่คุณฟัง เอเวอร์ลีนก็เลยบอกว่าในวันที่พวกเราเจอกัน แซมช่วยเธอไม่ให้แม่ของเธอเอาแผ่นเสียงของเธอไปทิ้งสักพักเอเวอร์ลินก็นึกได้ว่าที่ห้องใต้ดินของเธอมีช่องลับอยู่ เธออยากจะให้โรเจอร์ช่วยเปิดมันออกมาดูหน่อย แล้วพอเปิดออกมาดูนะครับ ก็เจอกับจดหมายสองฉบับที่ส่งมาจากแซม ฉบับหนึ่งเป็นของโรเจอร์ อีกฉบับหนึ่งเป็นของเอเวอร์ลีน พออ่านดูเอเวอร์ลีนก็ถึงกับยิ้มออกมาที่รู้ว่าในวันที่เธอจากมาแซมได้รอดชีวิตมาได้ เพราะว่ามีคนมาช่วยเขาไว้ได้ทัน เขาใช้ชีวิตอยู่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า พยายามอยู่หลายครั้งเพื่อจะกลับมายังเวลาปัจจุบันให้ได้ แต่ว่าเขาก็ทำไม่ได้เลย เพราะว่ามันไม่มีพายุที่รุนแรงมากพอ เขาได้เอารูปถ่ายของเอเวอร์ลีนในชุดแต่งงานกับไม้ขีดเอาไปใส่ไว้ในกล่องแล้วซ่อนไว้ในช่องลับ เพื่อว่าวันหนึ่งในอนาคต ตัวเขาเองจะได้มาค้นเจออีกครั้ง และสิ่งสำคัญที่สุดก็ขอให้เอเวอร์ลีนได้ใช้ชีวิตของตัวเองอย่างที่เธอฝันเอาไว้ จงทำความฝันให้เป็นความจริง ด้วยรักจากแซม และเมื่อเวลาผ่านไป เอเวอร์ลินก็ได้ทำตามความฝันของเธอ จนเธอได้กลายเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียง และก็มีลูกชายที่น่ารักมากที่ชื่อว่าแซม แล้วหนังก็ได้จบลง แล้วหนังเรื่องนี้นะครับ ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ดจุดสาม คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้สปอยหนังเรื่องอะไร ก็เขียนคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ